แมวดำน้อยไปไหนเอ้ยกินนมเหรอลูกฮะหนูกินนม โอ้ยโตแล้วพอแล้วมั้ง โตแล้วไม่ต้องกินแล้วนมน่ะ ไม่ต้องกินนมแล้วโตได้แล้วโอ้ยนั่นแหละไม่ต้องให้มันกินเลยไอ้ตัวเล็กน่ะ มันโตแล้วมันโตเป็นสาวแล้วเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มให้มามีดูสิ ให้มีดูสิให้มีดูสิสวยไหมสวยไหมสวยไหมให้มีดูสิสวยไหม มีแต่สีเทาแมวก็เลย สีเทากับสีดำ เต้นเป็นลิงเลย เต้นเป็นลิงเลยเนี่ย นี่แล้ว เอ๊ะ ทะเลาะกันไอ้แจ็คด่านะ ออกมาเลย เล่นอะไรกันในนั้นน่ะดูสิดูสิโอ้ย โอ้ยอยู่ข้างใต้นั่นออกมาเลยนะน่ะ ออกมาเลยพุ่นน่ะ หัวเป็นสุมกันอยู่นั่น <laughs> ขึ้นไปกองหนังสือน่ะเอา โอ้ยน่ารักจังค่ะน่ารักจังให้จับแม่ ให้มามีจับมือโอ๊ยแตะกันแตะกัน ไปนั่งลง เงียดากมันนี่เงียดากมันนี่ โอ้ย โดดใส่แม่พุ่นน่ะ เขาไปนอนเหรอ ออกมาแล้วเข้าไปในถ้ำน่ะออกมาเลยเอา เอาตัวนี้เอามาโชว์ที่หล่อแล้ว หอมซะเลย ผมโตแล้วนะ ผมโตแล้ว ผม2 เดือนกว่าแล้วครับ อันนี้รุ่นพี่แหละ เป็นรุ่นพี่แล้ว อันนั้นเป็นรุ่นน้อง ลูกเล็กเด็กแดง ใครเอาที่นอนร่วงลงมาตรงนั้นน่ะ เอา เอา เอา